สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมารายงานแปลงที่ดินที่ตำบลทรายมูลครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครับ ตอนนี้ผมอยู่ท้ายแปลงเบอร์ เอ สี่ นะครับ ตัวนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด สอง ไร่ครับ แบ่งเป็นแปลงแปลงละ สองร้อย ตารางวาครับ มีทั้งหมด เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ เอ หนึ่ง ได้โซเอาไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สาม แปลงสุดท้ายนะครับ สองร้อย ตารางวา นี่ครับ ท้ายแปลงของ เอ สี่ เอ สอง เอ สาม ครับเนี่ย ท้ายแปลงจะมีบ่อน้ำนะครับ ด้านหลังแปลง ท้ายแปลงก็จะมีลำรางนะครับ ลำรางท้ายแปลง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ่อปลาครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บ่อบ่อก็จะปลูกพืชสวนครัวครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ แปลงที่ดินเราอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ ถนนเข้าแปลงมาเป็นถนนหินคลุกนะครับ หน้ากว้าง แปด เมตรนะครับ ตรงครับที่เราเห็นเนี่ย สีชมพูครับ มีเพื่อนบ้านเลยครับ ตอนนั้นเป็นฟาร์มไก่ชนนะครับ มีซุ้มไก่ชนครับ ชื่อดังด้วยนะแถวนี้ นี่ครับหาไม่ได้นะครับ แปลงที่ดิน ดูความธรรมชาติครับเนี่ย ธรรมชาติสุดๆเลย เงียบสงบดีครับแถวนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูที่หน้าแปลงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ท้ายแปลงอยู่ มาชมบรรยากาศท้ายแปลงครับ นี่เดี๋ยวพาไปชมที่หน้าแปลงครับ พื้นที่เราได้ปรับหน้าดินแล้วนะครับ เราถมอีกประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เซนครับ ก็พร้อมอยู่ได้เลยครับเนี่ย นี่ครับ พื้นที่เราเคลียร์เรื่องเรียบร้อยแล้วนี่ครับ หลักหมุดครับ ถึงตรงนู้นครับ เนี่ยหนึ่งแปลงสองร้อยตารางวาครับหน้าแปลง ถนนหน้ากว้าง แปด เมตรนะครับ ที่เรามองเห็นไปสุดนู้นคือถนนรังสิตนครนายกครับ ห่างประมาณ เจ็ดร้อย เมตรครับ เงื่อนไขง่ายๆครับ วางดาวบวกทำสัญญาที่ ห้าหมื่น บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ครับ สามารถทำประโยชน์ใช้สอยได้เลยครับ ระหว่างการผ่อน สนใจติดต่อมานะครับ คุณอาร์ต ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ สวัสดีครับ